ปัญหาห้องฟิตเนสเสียงดังซับแรงกระแทกไม่ดีกลัวพื้นเป็นรอยให้ Strongfloor ช่วยคุณครับผม Strongfloor สวัสดีครับ วันนี้เราไปอยู่ที่ชั้น สี่ ของอาคารพาณิชย์ย่านทองหล่อนะครับผมซึ่งโจทย์ของหน้างานที่นี่ลูกค้าต้องการทำห้องฟิตเนสชั้น สี่ นะครับผมแต่ว่าอยากให้มันซับเสียงแรงกระแทกที่ดังไปถึงข้างล่างนะครับผมแต่ห้องมีขนาดค่อนข้างที่ไม่ใหญ่มากทางเราเลยแนะนำเป็นรุ่น C5 ของทางร้านครับผมซึ่งรุ่น C ห้า เนี่ยเป็นแผ่นที่มีขนาดค่อนข้างเล็กเหมาะสมกับตัวห้องขนาดแค่ ห้าสิบคูณห้าสิบ หนา ยี่สิบ มิลครับผม
และในส่วนของหน้างานที่นี่เป็นห้องที่ลูกค้าเตรียมไว้เป็นห้องฟิตเนสโดยเฉพาะ โดยลูกค้าต้องการให้ทีมงานออกแบบให้ที่หน้างานว่าปูแผ่นเสร็จแล้ว ควรวางเครื่องแบบไหนดี หลังจากนั้นทีมช่างก็เริ่มปูแผ่นในทันที ด้วยความที่แผ่น C ห้า เป็นแผ่นที่มีขนาดเล็ก เหมาะกับห้องที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก และต้องตัดเข้ามุมเข้าเสาหลายจุด แผ่น C ห้า เลยเป็นตัวเลือกแผ่นพื้นที่ดีที่สุดที่ทางเราแนะนำให้ลูกค้า เมื่อปูเสร็จแล้วนะครับผมออกมาสวยไม่แพ้แผ่นพื้นรุ่นอื่นๆเลยนะครับ แถมมีอายุการใช้งานยาวนานเป็น สิบ ปี รองรับน้ำหนักเครื่องออกกำลังกายได้เป็นอย่างดี ไม่มียุบตัว ป้องกันพื้นจากการกระแทกได้เป็นอย่างดี แถมดูดซับเสียงไม่ให้รบกวนห้องข้างล่างได้ดีอีกด้วย ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าที่นี่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับผมต้องการปูแผ่นพื้นฟิตเนสไว้ในห้องนะครับ สามารถติดต่อ Strongfloor ได้เลยครับผม